นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังบ้านเมืองที่เข้าสู่ยุคข้าวยากหมากแพงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สิ่งของเครื่องใช้อาหารการกิน รวมถึงน้ำมันรถมันก็ขึ้นราคาขึ้นมาอย่างพรวดพราด คนส่วนใหญ่ก็เดือดร้อนเพราะว่ารายได้ไม่เพิ่มแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆคิดแล้วก็เหนื่อยแทนรัฐบาลที่ต้องหาทางแก้ไขกับปัญหาที่กล่าวมาอย่างเร่งด่วน แต่ช่วงระหว่างที่แก้ปัญหานี้ ก็ดันมีข่าวออกมาเป็นระยะว่าข้าวก็จะขึ้นน้ำตาลก็จะขาดแคลน แถมน้ำมันก็ยังไม่ตรึงราคาข่าวนี้สร้างความปั่นป่วนให้กับคนกินคนใช้อย่างมาก โดยเฉพาะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่หวังตักตวงกำไรถึงขั้นกักตุนสินค้ากันไม่ยอมมาออกมาขาย และนี่เองก็คือที่มาของเรื่องนี้ คือบ้านเกิดของคุณนิตยาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร หมู่บ้านที่แกอยู่นี่ห่างไกลความเจริญมากร้านค้าสะดวกซื้อที่ขึ้นเป็นดอกเห็ดในกรุงเทพตอนนั้นยังไม่มีโผล่ที่นั่นเลยสักแห่ง ผู้คนก็ไม่มีโอกาสได้เลือกซื้อของตามความต้องการ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหาร้านซื้อไม่ได้เพราะว่าที่นั่นยังมีเรือนไม้ขนาดใหญ่ที่ปลูกอยู่ในหมู่บ้าน คนแถวนั้นเขาเรียกกันว่าร้านขายของชำซึ่งมีเจ๊ขุมเนี่ยเป็นเจ้าของ เจ๊ขุม น้ำมันพืชขวดนึงเส น้ำมันไม่มีหรอกตอนนี้ขาดตลาดนะ รออีก2 วันแล้วกันค่อยกลับมาซื้อใหม่ ร้านของเจ๊ขุมเป็นร้านขายของชำร้านใหญ่ ร้านนี้จะมีทั้งกะปิน้ำปลาข้าวสารอาหารแห้ง แถมมีของสดขายอีกด้วย คนที่อยู่ในละแวกนั้นก็เลยไม่มีใครไปซื้อของที่ร้านอื่นเพราะมาที่ร้านเจ๊ขุมที่เดียวนี้ได้ครบ ได้ของครบทุกอย่างเลย ร้านค้าที่เคยมี หลายร้านแถวนั้นภายหลังก็พากันปิดตัว ไปตามๆกัน เพราะไม่มีใครเข้าไปซื้อเจ๊ขุมก็เลยเป็นแม่ค้าเพียงคนเดียว ที่ค้าขายของให้กับผู้คนเกือบ100หลังคาเรือน เจ๊ลูกค้าเยอะทุกวันเลยนะใช่ วันๆเจ๊ไม่เคยได้นั่งพักเลยเพราะขายของตลอด <laughs> แต่ก็ดี สิเพราะเจ๊จะได้รับเงินตลอดใช่ไหมล่ะแหมรู้ทันจริงนะ ด้วยเหตุนี้เจ๊ขุมก็ขายสินค้าที่จำเป็นอยู่เจ้าเดียว และเหตุนี้เองทำให้เจ๊สามารถควบคุมตลาดในหมู่บ้านได้ทั้งหมด ในช่วงเศรษฐกิจปกติทุกคนก็สามารถซื้อหาของที่ต้องการได้หมด แต่เมื่อสถานการณ์บ้านเมืองและเศรษฐกิจประเทศเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เป็นอยู่คือก้าวเข้าสู่ยุคข้าวยากหมากแพง สินค้าทุกอย่างก็ขึ้นราคา การมาซื้อขายที่ร้านเจ๊ขุมก็เปลี่ยนไปแล้วก็มักจะไม่ได้ของครบตามที่ต้องการ เจ๊ขุมซื้อข้าวสารหน่อยเสียข้าวสารหมดแล้วล่ะ เจ๊รอให้เขามาส่งอยู่คงจะต้องรออีกสัก 4-5 วันนะถึงจะมา อ้าวเจ๊แล้วช่วงนี้ผมจะกินอะไรกันล่ะก็กินมาม่าไงเลือกเอาเลยว่าจะเอารสไหนมาม่าร้านเจ๊ยังมีขายอยู่อีกเพียบ ของที่คนมาซื้อแล้วเจ๊ขุมบอกไม่มีสิ่งนั้นก็คือน้ำมันพืชน้ำตาลและข้าวสาร ซึ่งเป็นของที่จำเป็นสำหรับผู้บริโภคเพราะว่าทุกคนต้องกิน แต่เมื่อมาซื้อกลับไม่ได้หลายคนก็จำใจผิดหวังแล้วก็ เฝ้ารอให้ถึงวันที่เจ๊ขุมนัดให้ไปซื้อ และเมื่อถึงวันนั้นเจ๊ขุมก็สามารถ ขนของออกมาขายได้ เพราะของนะความจริงมันก็อยู่ภายในร้านน้องแกนั่นแหละไม่ได้หมดหรือว่าขาดตลาดอย่างที่แกบอกกับคนที่มาซื้อไปหรอก มีข่าวว่าข้าวสารน้ำมันพืชแล้วก็น้ำตาลจะขาดตลาด เอาของที่มีอยู่ไปเก็บไว้หลังร้านก่อนดีกว่า แล้วค่อยรอเวลาเอาออกมาขายใหม่ในราคาที่มันแพงกว่านี้ <laughs> ไม่รวยคราวนี้จะไปรวยคราวไหนกันวะ <laughs> เจ๊ขุมเนี่ยเป็นแม่ค้าหัวใสเห็นแกได้ แกก็ไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนเพราะสมองของแกคิดจะเพียงเรื่องค้ากำไรจะทำยังไงให้ขายของได้ในราคาที่ถูกกว่าทุน ทันทีที่เจ๊ขุมรู้ข่าวว่าน้ำมันพืชข้าวสารน้ำตาลทรายจะขึ้นราคา แกก็รีบไปหาซื้อมากักตุนแล้วก็เก็บของ3อย่างที่มีอยู่ในร้านเนี่ยจนหมด จากนั้นก็รอเวลาที่จะนำมาขายด้วยราคาที่มากกว่าเดิม เจ๊ น้ำมันพืชมาอย่างอ่ะมาแล้วแต่ว่าราคามันไม่ได้เท่าเดิมนะ เพราะว่าไปรับเข้ามาแพงกว่าเก่าเยอะ อ้าวแล้วขวดละเท่าไหร่ละจ๊ะขวดละ70หา น้ำมันอะไรขวดละตั้ง70โอ้ยแพงจังเลยเจ๊ก็ใช่อะสิแต่เจ๊ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เจ๊ซื้อมาแพงก็ต้องขายแพงแบบนี้แหละ แล้วนี่จะเอาหรือไม่เอาล่ะถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ เอาสิ ถึงแพงก็ต้องซื้อเพราะถ้าไม่มีน้ำมันจะทอดจะผัดอะไรทำไงอ่ะฉันซื้อขวดนึงก็แล้วกัน น้ำมันพืชจากเดิมขวดละ43กลายเป็น70ขึ้นมาอีกเท่าตัว คนที่ซื้อก็บ่นกันระงมแต่ก็ต้องยอมควักเงินจ่ายไปด้วยสีหน้าละห้อย แต่ผู้ที่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็คือเจ๊ขุมพอนั่งนับเงินจนมือไม่ว่าง30 40 70 <laughs> ต้นทุน30 บาทขายได้ตั้ง70โอ้โหกำไรมหาศาล <laughs> ข้าวสารมายังอะเจ๊ มาแล้วแต่ว่าแพงขึ้นหน่อยนะแพงก็ต้องซื้อถุงละเท่าไหร่ละเจ๊หอมมะลิถุงละ5 โล420นะโอ้แม่เจ้านี่ข้าวหรือทองกันแน่เจ๊ ทำไมมันแพงอย่างนี้เรา ก็ข้าวมันขึ้นราคา แพงหูฉี่ยังกับอะไรดีแกก็น่าจะรู้นี่นะขนาดเจ๊ขายเอากำไรไม่ถึง10 บาทถ้าเจ๊บวกกำไรมากกว่านี้มีหวังพวกแกไม่มีเงินจะมาซื้อข้าวเจ๊แน่ๆเจ๊ละเห็นใจลูกค้าทุกคนของเจ๊จริงๆของที่เก็บไว้ถูกทยอยเอาออกมาขายแล้วก็ทำกำไรให้เจ๊ขุมได้อย่างงาม เพราะว่าเจ๊บวกราคามากกว่าตามท้องตลาดหลายเท่าตัวโดยไม่กลัวว่าใครจะเดือดร้อน แต่เจ๊ก็ทำปากหวานเห็นอกเห็นใจคนที่มาซื้อซึ่งคำพูดของเจ๊นั้นไม่ได้ตรงกับใจตัวเองเลย ช่วยไม่ได้โอกาสที่จะได้เงินมาง่ายๆแบบนี้มีบ่อยที่ไหนกันล่ะน้ำขึ้นมันก็ต้องรีบตักเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว <laughs> ชาวบ้านมีทุกข์ แต่เจ๊ขุมกลับสุขแล้วก็สนุกกับการนับเงินที่ได้มาจากการขูดเลือดขูดเนื้อคนที่กำลังได้รับความเดือดร้อน เพราะว่าคนเหล่านั้นแต่ละวันก็แทบจะไม่พอกินอยู่แล้วเนื่องจากค่าครองชีพนั้นสูงขึ้นแต่ว่ารายรับกลับคงที่ บัญชีของรายจ่ายพุ่งพรวดจนรายรับนั้นกวดไม่ทัน เมื่อก่อนนะกินก๋วยเตี๋ยวชามละ20เท่านั้นแหละ แต่ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวขึ้นราคาเป็น30 35กินชามเดียวท้องยังไม่รับรู้เลยต้องขอเบิ้ลเป็น2ถึงจะพอสบายท้อง แต่เงินในกระเป๋าก็หายวับไปกับตาอีกเท่าตัว โอ้แล้วต่อไปจะทำยังไงกับชีวิตดีวะเนี่ยคิดแล้วกลุ้มใจเว้ย ผู้คนต่างกลัดกลุ้มเพราะว่ารายได้ไม่พอกับรายจ่าย ชาวบ้านที่อยู่แถวบ้านเจ๊ขุมและเป็นลูกค้าที่ร้านขายของชำของแก ทุกคนกำลังประชุมกันเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้พวกเขาต้องเดือดร้อนซึ่งเรื่องนั้นก็คือข้าวของเครื่องใช้ในร้านเจ๊ขุมขึ้นราคาเอาพรวดพรวด โดยเฉพาะข้าวสารน้ำมันพืชและน้ำตาลที่เจ๊แกอ้างว่าขาดตลาด แต่ชาวบ้านบางคนที่ได้รับข่าวสารก็กลับคิดว่าฉันว่าเจ๊ขุมแกค้ากำไรเกินควรนะ ใช่ตอนที่ฉันฟังข่าวมันเป็นแค่การคาดคะเน รัฐบาลก็ยังไม่ได้ประกาศขึ้นราคาเลยแต่เจ๊ขุมก็ขึ้นก่อนแล้วแถมขึ้นซะแพงจนพวกเราทุกคนต้องเดือดร้อนกันหมด นั่นน่ะสิ ที่บ้านข้านะถ้าข้าวสารน้ำมันพืชและน้ำตาลหมดพร้อมกันนะวันนั้นเงินเดือนทั้งเดือนแทบจะไม่มีเหลือเพราะต้องเอาไปซื้อของ แพงจากร้านเจ๊ขุมนี่แหละ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีวะเนี่ย พวกเราก็ต้องรวมกลุ่มกันแล้วจัดตั้งเป็นสหกรณ์เหมือนที่หมู่บ้านอื่นเขาทำกันก็ดีนะถ้างั้นใครจะเป็นตัวตั้งตัวตีล่ะ เมื่อเกิดวิกฤตคนในหมู่บ้านก็ไม่เคยนิ่งดูดายทุกคนก็รวมตัวกันแก้ปัญหาเป็นเรื่องที่ดีมากๆคุณนิตยาก็อยากจะให้คนในรัฐบาลทำแบบนี้บ้างจังประชาชนคนไทยจะได้ยิ้มออกคนบ้านนอก อย่างแกก็จะได้หมดทุกข์กันเสียที แต่ว่าบุคลากรไม่ค่อยพร้อมก็เลยมีการเสนอชื่อกัน แล้วแม่คุณนิตยาซึ่งอยู่ในกลุ่มก็สนับสนุนให้คุณนิตยาเนี่ยเป็นคนจัดการ ลูกสาวข้าสินางนิตยาน่ะมันเรียนจบแล้วตอนนี้มันไปสืบราคาข้าวสารน้ำมันแล้วก็น้ำตาลที่ทางกรุงเทพอยู่ถ้ามันรู้ว่าราคาถูกกว่าร้านเจ๊ขุมมันจะซื้อมาให้พวกเราพวกเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อของแพงที่ร้านนั้นอีกแล้ว ก็อย่างนั้นก็ดีอะสิเอาละเป็นอันว่าถ้าหากว่านางนิตยาลูกสาวป้าแนบกลับมาเราทุกคนจะมารวมตัวกันประชุมอีกทีนะ ไม่นานชาวบ้านก็พบทางสว่างเมื่อนิตยาเดินทางกลับมาบ้านเกิด แล้วก็นำเอาข้าวสารราคาถูกพร้อมทั้งน้ำมันพืชขวดหนึ่ง40 บาทแล้วก็น้ำตาลทรายถุงละ13 บาทมาขายให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้าน แล้วนี่นิตยานี่เองจะไม่เอากำไรเลยเหรอ ไม่หรอกจ้ะฉันไม่คิดบวกอะไรหรอกฉันเอาก็แต่ต้นทุนที่ซื้อมาเท่านั้นแหละ เอาค่าน้ำมันรถเองล่ะเองต้องจ้างเขามาไม่ใช่เหรอเองคิดเพิ่มไปเถอะจะได้ช่วยค่าน้ำมันเองไงไม่เป็นไรหรอกจ้าพอถึงยังไงฉันก็ต้องจ้างรถเพื่อใส่ของที่ฉันซื้อมาอยู่แล้วฉันไม่คิดเอาค่าน้ำมันหรอกทุกคนนะนะนิตยาเป็นความหวังของคนที่นี่เพราะว่าแกเป็นคนเดียวในหมู่บ้านที่ได้ไปเรียนหนังสือสูงๆถึงกรุงเทพ เมื่อแกเรียนจบกลับมาแกก็มาพัฒนาหมู่บ้านเพราะว่าแกอยากจะให้คนแถวนี้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็สิ่งแรกที่แกต้องทำก็คือการรวมกลุ่มสร้างสหกรณ์ หนูจะเปิดร้านขายของชำที่มีของทุกอย่างภายในร้านแล้วก็ของเหล่านี้สมาชิกสหกรณ์จะได้ซื้อในราคาที่ถูกใครที่อยากได้ของราคาเท่าทุนก็รีบมาสมัครเป็นสมาชิกกันนะจ๊ะ สมัครแน่ เพราะว่าข้าไม่อยากจะซื้อข้าวสารราคาถุงนึงเกือบ500จากร้านเจ๊ขุมอีกต่อไปแล้วว่ะฉันก็เหมือนกันแหละซื้อน้ำมันขวดละ40มีเงินเหลืออีกตั้ง30นี่ถ้าฉันไปซื้อร้านเจ๊ขุมนี่ไม่เหลือเลยสักกระแดงฮะ น้ำตาลที่ข้าถืออยู่นี่ด้วยร้านเจ๊ขุมขายค่าโลละ30ที่นี่13 บาทเอง สหกรณ์ของนิตยาก็เปิดตัวในเวลาอันรวดเร็วแกกลับมาบ้านได้ไม่ถึงวันก็มีผู้คนหลั่งไหลกันมาสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็พากันซื้อข้าวสารน้ำมันรวมถึงน้ำตาลที่แกนำมาขายจนวันรุ่งขึ้นบ้านของแกก็กลายเป็นร้านค้าเพราะว่าทุกคนสรุปกันว่าเอาบ้านแกนี่แหละ แม่แนบ จัดตั้งเป็นร้านสหกรณ์แล้วก็ให้นิตยาลูกสาวแกมันจัดการทุกอย่างตามความเหมาะสม ร้านขายของชำแห่งใหม่ก็เลยเปิดขึ้น ซึ่งแน่นอนย่อมเป็นคู่แข่งกับร้านของเจ๊ขุมเพราะว่าทุกคนต่างพากันมาหาซื้อของกินของใช้ข้าวสารอาหารแห้งที่ร้านสหกรณ์ของนิตยา เพราะว่าที่นี่มีแต่ของถูกๆไม่บวกกำไร ส่วนร้านเจ๊ขุมที่กักตุนสินค้ากลับต้องพบกับความผิดหวังเพราะว่าของที่ซื้อมาตุนไว้กลายเป็นของที่ไม่มีคนต้องการ แช่เฮงซวยเงินที่ลงทุนซื้อของมาตุนไว้กลับไม่ได้ทุนคืนมาเลยของก็ยังอยู่หลังบ้านอีกบานเบอะสงสัยจะต้องยอมขายขาดทุนซะแล้วมั้งกู เจ๊ขุมเอาข้าวสารน้ำมันมาขายเท่าทุนแต่ก็ไม่มีใครมาอุดหนุนแก เพราะว่าชาวบ้านนะก็อยากจะดัดนิสัยเจ๊ขุมให้รู้ว่าการกระทำของเจ๊ก็คือการทำกรรมเพราะฉะนั้นเจ๊ก็จะต้องรับกรรมที่ก่อไว้ ตายแล้วเนี่ยฝนตกสาดมาที่กระสอบข้าวได้ยังไงวะดูสิข้าวชื้นหมดเลย แล้วนี่น้ำตาลทรายทำไมมดมันถึงได้ไปกัดไปกินเนี่ยโอ้ยเจ๊งหมดแล้วแบบนี้ขายได้ยังไงเนี่ย ขายก็ไม่ได้แล้วยังมาเสียหายอีกโอ้ยชีช้ำ เวรกรรมมันมีจริงเจ๊ขุมคนขายของชำต้องรับกรรมอย่างทันตาเห็นเพราะไปเก็งกำไรค้าขายเกินราคา ต่อมาแกก็ต้องพบกับความหายนะขาดทุนย่อยยับกับการลงทุนที่แกลงทุนไปแล้วไม่นานร้านของเจ๊ขุมก็ต้องกลายเป็นร้านร้างเพราะไม่มีลูกค้าคนไหนเข้าไปสักคนจนในที่สุด เจ๊ก็ต้องเอาป้ายมาปักไว้ที่หน้าร้าน ขายบ้านพร้อมที่ดินและร้านค้า เจ๊ขุมประกาศขายสมบัติทุกอย่างที่มีอยู่ ซึ่งตอนแรกคุณนิตยาแล้วก็ทุกคนในหมู่บ้านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกต้องขายทำไม แต่พอได้เจอกับสามีของเจ๊ขุมก็รู้ว่าแกติดหนี้ธนาคารอยู่เป็นล้าน แล้วสามียังมีหนี้จากการเล่นพนัน เมื่อไม่มีรายได้จากการขายของชำก็ไม่มีเงินจ่ายค่าอะไรต่อมีอะไรสุดท้ายก็ต้องขายสมบัติที่มีอยู่นี่เจ๊คิดจะขายทุกอย่างเลยเหรอใช่เจ๊ไม่อยากจะเอาอะไรไว้แล้วอะ ถ้าเจ๊ขายแล้วเจ๊จะไปอยู่ที่ไหนอ่ะก็คงจะไปเช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ในกรุงเทพ แล้วก็ไปทำมาหากินที่นั่นเพราะว่าตอนนี้ที่นี่มันไม่ใช่บ่อเงินบ่อทองสำหรับเจ๊อีกต่อไปแล้ว ตลอดเวลาที่เจ๊ขุมอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้แกมีแต่รายรับเพราะว่าการขายของแกบวกกำไรเอาไว้อย่างมากมาย แต่เมื่อถึงวันที่ของขายไม่ได้เจ๊ขุมก็กลายเป็นหนี้ หนี้ที่เกิดขึ้นเพราะกรรมที่แกทำเอาไว้กรรมที่เจ๊ขุมทำก็คือการเอารัดเอาเปรียบคน โดยไม่สนว่าใครเขาจะเดือดร้อน ขอให้ได้เงินจากคนอื่นมาใส่กระเป๋าตัวเองก็พอใจแล้ว สุดท้ายก็กลายเป็นคนที่ไม่มีเงินแถมต้องขายสมบัติเอาเงินมาใช้หนี้เขาอีก แต่ทุกวันนี้เจ๊ขุมก็ยังใช้หนี้ไม่หมดเพราะว่าบ้านและที่ดินไม่มีใครมาซื้อ ส่วนร้านเจ๊ขุมก็ได้ให้คนมาเช่าขายก๋วยเตี๋ยวซึ่งก็ได้ค่าเช่าไม่มากเนื่องจากอยู่ในเขตต่างจังหวัดแล้วก็มันก็ยังดีกว่าปล่อยให้ร้านร้างไปโดยเปล่าประโยชน์ ได้เงินมานิดหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย แล้วเงินที่ได้เจ๊แกก็นำไปซื้อหาของกินของใช้ซึ่งก็มาซื้อที่ร้านสหกรณ์ของนิตยานี่แหละ นี่หนูนิด เจ๊เอาเงินมาไม่พอนะเจ๊ขอติดไว้ก่อนได้ไหมโอ้ยก็ได้เจ๊ เจ๊จะเอาอะไรบ้างอะ นิสัยนิตยาไม่ชอบซ้ำเติมใครทุกครั้งที่เจ๊ขุมมาซื้อของที่ร้าน แกก็จะให้เจ๊ขุมเนี่ยเอาของที่อยากได้ไปทุกอย่างถ้าเงินไม่พอก็ยังไม่ต้องจ่าย เพราะว่าแกคิดอยู่เสมอว่าเจ๊ขุมกำลังตกอยู่ในสภาพที่ลำบากคนล้มอย่าไปข้ามแต่ว่าต้องช่วยเหลือเขาเพราะเราเป็นคนไทยเหมือนกัน ไทยต้องช่วยไทย ใครมาเป็นนายกคนไหนก็แล้วแต่ก็ต้องคิดแก้ปัญหาให้คนไทยที่ยากจนอยู่ตลอดล่ะครับ มาถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษท่านผู้ฟัง เมื่อตอนที่คุณกมลยังเป็นเด็กเนี่ย แกย้ายบ้านจากปากน้ำ คือเคยอาศัยอยู่ในตัวเมืองแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่ตำบลแพรกษา ซึ่งในสมัยก่อนนั้นไม่ค่อยจะมีคนรู้จักกันนักเป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญมาก รอบๆหมู่บ้านก็ปกคลุมไปด้วยป่าหญ้าตามพื้นถนนก็เป็นดินลูกรังแดงๆส่วนบริเวณที่ยังไม่มีบ้านปลูกก็เป็นดินดำมีหนองน้ำที่กว้างใหญ่ ซึ่งก็นับว่าเป็นตำบลหนึ่งที่มีอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางธรรมชาติ ครอบครัวของคุณกมลเพิ่งจะย้ายมาอยู่ ตามความคิดของแกในตอนเด็กนะเมื่อที่นั่นไกลจากตลาดในเมืองมาก ถ้าจะเข้าไปในเมืองทีไรก็ต้องเดินไปถึงปากทางเพื่อที่จะนั่งรถต่อไปตลาด แต่ถึงยังไงเพื่อนบ้านทุกคนก็ให้การต้อนรับอย่างดี คุณกมลก็รู้สึกว่ามีความอบอุ่นมากเพื่อนบ้านทุกคนมีน้ำใจโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ครอบครัวของคุณกมลในวันธรรมดาจะไม่มีคนอยู่บ้าน เพราะว่าพ่อแม่ไปทำงาน พี่ชายแล้วก็ตัวคุณกมลเองก็ต้องไปโรงเรียน เพื่อนบ้านจะคอยดูแลแทนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทุกๆคนในหมู่บ้านต่างก็กลัวขโมยจะขึ้นบ้านกันทั้งนั้น เมื่อถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์ แม่ของคุณกมลก็จะทำอาหารแจกทุกๆบ้าน เพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยดูแลบ้านให้ ซึ่งแม่ ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนด้วยน้ำใจ บางทีแม่ก็นัดแม่บ้านมาทำข้าวมันส้มตำรับประทานร่วมกัน ในตอนนั้นก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิด ทีนี้มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่ชื่อแสง ภรรยาของเขาชื่อทองมีลูกสาวชื่อจัน มาชวนคนในหมู่บ้านเล่นแชร์กัน นายแสงนี่เป็นช่างซ่อมเครื่องยนต์เปิดอู่ซ่อมรถที่บ้านตัวเอง นายแสงก็หาคนที่เล่นแชร์ได้ทั้งหมด19มือมือละ200 บาท ซึ่งก็นับว่าเป็นเงินมากพอสมควรสมัยนั้น นายแสงก็มาชวนแม่ของคุณกมลให้เล่นด้วยโดยอธิบายว่าถ้าเล่นอีกมือนึงก็ครบ20มือ แล้วก็จะได้มีเงินก้อนถึง 4,000 บาท แม่ก็เลยตกลงเล่นแชร์ด้วย ทุกๆเดือนนายแสงต้องมาเก็บเงินแชร์นายแสงจะต้องมาคุยเรื่องเงินแชร์เสมอว่าใครเปียไปก่อน เป็นเงินดอกเท่านี้บาทเท่านั้นบาทแม่ของคุณกมลก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรเท่าไหร่ฮะ แม่เชื่อใจนายแสงมากคิดอยู่แต่ว่าถ้าส่งเงินครบก็จะได้เงินก้อน ตามจำนวนที่นายแสงเคยบอกเอาไว้ เมื่อถึงกำหนดเงินแชร์งวดสุดท้ายที่นายแสงจะต้องให้แม่คุณกมล แม่ก็เฝ้าแต่รอว่าเมื่อไหร่นายแสงจะเอาเงินมาให้สักที รอจน2 ทุ่มกว่านายแสงก็มาบอกเงินยังไม่ได้วันนี้แต่จะได้ภายในอาทิตย์นี้ แม่ก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าเห็นใจคนเก็บเงินอย่างนายแสงคงจะเก็บเงินยังไม่ครบ พอประมาณ1 อาทิตย์ตามสัญญาว่าจะเอาเงินมาให้ พอดีตรงกับช่วงที่แม่เดือดร้อนที่จะต้องนำเงินสักก้อนหนึ่งไปลงทุนค้าขายที่ตลาดกับญาติพี่น้อง แม่ก็เลยให้พี่ชายคนโตไปตามนายแสงมาพบ เมื่อนายแสงมาแม่ก็อธิบายว่าจะต้องใช้เงินเพื่อจะเอาไปลงทุน นายแสงกลับพูดว่าฉันไม่มีเงินให้หรอกมีอยู่แค่500เนี่ยจะเอาเปล่าวะฉันมีแค่เนี้ย แม่ก็รับเงินไว้แล้วก็พูดไม่ออกได้แต่ร้องไห้ที่เสียรู้นายแสง เป็นครั้งแรกเลยที่คุณกมลเห็นแม่ร้องไห้ พอเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ของนายคุณกมลก็ตื่นแต่เช้า เตรียมของทำบุญเพื่อว่าท่านจะได้ไม่ไปเสียรู้ใครอีกต่อไป ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแม่ของคุณกมลก็จะทำบุญทุกวัน สอนลูกๆให้เป็นคนใจบุญ ทำดีถึงไม่มีกินดีกว่าเป็นคนมีกินเพราะหลอกลวงเอาของคนอื่นเข้ามากิน แม่ในระยะนี้ไม่ค่อยไปมาหาสู่กับใครๆถึงวันพระท่านก็ไปถือศีลที่วัดพอตอนสายๆแม่ก็จะกลับบ้าน ระหว่างทางท่านเดินไปชน คนแก่ตาบอดคนหนึ่ง ผู้ชายตาบอดคนนี้แกขายลอตเตอรี่ในมือแกถือลอตเตอรี่อยู่ แม่ก็ช่วยพยุงแกให้ลุกขึ้นแล้วก็ขอโทษแกแกตาบอดแกยิ้ม แกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ขาไม่ค่อยดี หนูช่วยซื้อลอตเตอรี่หน่อยสิเหลือใบสุดท้ายแล้ว แม่ก็เลยซื้อลอตเตอรี่กลับบ้านพอถึงงวดที่ลอตเตอรี่ออกลอตเตอรี่ก็ถูกรางวัลที่2ทุกวันพระแม่จะต้องไปทำบุญตักบาตรทุกครั้งนี่ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งถ้าเราสร้างกรรมดีไว้ผลกรรมที่ได้ก็ต้องดีด้วย ในระยะนั้นไม่นานครอบครัวนายแสงก็แย่ลงคนงานในอู่ของนายแสงเริ่มไม่ยอมทำรถ คนงานเหล่านั้นต้องการค่าแรงค่าจ้างเพิ่ม แต่นายแสงไม่ยอมจ่ายเพิ่มคนงานก็ลาออกไปทีละคนสองคนเรื่อยๆพวกคนงานก็พากันปรึกษาแม่ของคุณกมลว่าจะไปหางานที่ไหนทำกันดี นายแสงพอรู้ว่าคนงานเหล่านั้นมาที่บ้านคุณกมลก็เดินมาพูดจาด่าว่าแม่ของคุณกมล หาว่าที่แม่รวยขึ้นมาก็เพราะโกงเงินแชร์ของนายแสงไปดูเอาเถอะคนเรามันกลับคำพูดแล้วยังจะมาพูดจาถากถางให้คนอื่นเขาเสียหายอีก ยังมีคนงานอยู่อีก2 คนที่ยังอยู่ในอู่นายแสง ภรรยานายแสงตอนนั้นเริ่มแต่งตัวแต่งหน้าเพื่อที่จะยั่วคนงาน ตัวนายแสงเองก็เริ่มดื่มเหล้า ทุกครั้งที่กลับบ้านก็เมาหัวราน้ำทุกครั้งไปบางทีก็ไปนอนค้างที่อื่นก็ปล่อยให้ภรรยาของตัวเองอยู่บ้าน2 ต่อ 2กับคนงาน ส่วนลูกสาวนายแสงก็ขอไปเที่ยวไปค้างบ้านเพื่อนตัวนายแสงเองก็ไม่รู้ว่าลูกสาวของตัวไปกับเพื่อนผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ในที่สุดข่าวก็เริ่มกระจายไปอีก บอกว่าภรรยานายแสงเนี่ยได้เสียกับคนงาน ตอนแรกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะนายแสงไม่เชื่อว่าภรรยาตัวเองจะนอกใจนายแสงก็ยังเมาไม้ไม่ยอมกลับบ้านอีกอยู่อย่างนั้นแหละ จนกระทั่งภรรยานายแสงเริ่มตั้งท้องแล้วก็หนีไปกับคนงานหนุ่มนั้น ยังไม่สาใจภรรยานายแสงขนข้าวของทุกอย่างในบ้านนายแสงไปหมดไม่เหลืออะไรไว้เลย ภรรยานายแสงหนีไปแล้วเงินทองก็หมดแล้วนายแสงก็เริ่มกู้หนี้ยืมสินคนอื่นเข้าไปทั่วจนมีหนี้ท่วมตัว เมื่อลูกสาวนายแสงกลับมาบ้านทราบว่าแม่ตัวเองหนีไป ลูกสาวนายแสงก็เสียใจมากก็เริ่มเที่ยวเตร่กับเพื่อนต่างเพศ เริ่มกินเหล้ากับพวกจิโกในหมู่บ้านเมาไม้พอกันทั้งพ่อทั้งลูก แต่ลูกสาวนายแสงบุญน้อยถูกพวกจิโกในหมู่บ้านรุมขืนใจเสียสติไม่เป็นผู้เป็นคน ถึงลูกสาวนายแสงจะเสียสติก็ยังไม่วายจะถูกรุมขืนใจอีกจนในที่สุดท่าไหนไม่รู้ผูกคอตาย นายแสงก็ยิ่งกราดกลุ้มขึ้นมาอีกดื่มเหล้ามากจนกระทั่งพูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง ไม่มีใครที่จะสามารถห้ามไม่ให้นายแสงกินเหล้าได้ได้แต่ปล่อยให้แกกินต่อไป และตัวนายแสงก็ต้องไปเดินไปปากทางทุกวันถามว่าไปทำไมทุกวันบอกว่าไปรอการกลับของภรรยาของแก นายแสงแกจะข้ามถนนไปข้ามถนนมา จนในที่สุดวาระสุดท้ายของนายแสงก็มาถึง นายแสงถูกรถบรรทุกดินทับตาย คุณกมลได้ทราบมาว่าในสมัยหนุ่มๆนายแสงก็เป็นหัวหน้าจิโกเกกะเกเร ชวนเพื่อนๆฉุดผู้หญิงถิ่นอื่นๆมารุมข่มขืน ผลกรรมที่ตามมาทันก็ได้มาตกอยู่กับลูกสาวของนายแสงเอง เมื่อก่อนที่นายแสงจะแต่งงานกับภรรยานายแสงก็ไปแย่งภรรยาตัวเองมาจากคนรักเก่าของเขา ซึ่งในที่สุดภรรยาของนายแสงก็ต้องถูกคนอื่นเอาตัวไปโดยที่ไม่กลับมาอีกเลยครับ คุณกมลก็เลยเชื่อว่าใครทำสิ่งใดไม่ว่าดีหรือชั่วในชาตินี้ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าหรอกครับไม่วันใดวันหนึ่งก็ย่อมได้รับผลตอบสนองแน่นอนไม่ช้าก็เร็วครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ